สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีกกันครับ ซึ่งเป็นเกมนัดที่ สี่ ของฤดูกาล คู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถล่มเอาชนะตราด เอฟ ซี ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ และแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี สิบ คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี สิบ คะแนนเท่ากันครับ อันดับ สาม การท่าเรือ เอฟ ซี เจ็ด คะแนน อันดับ สี่ เชียงรายยูไนเต็ด เจ็ด คะแนน และอันดับ ห้า บี จี ปทุมมี ห้า คะแนนครับ มากันที่ผลฟุตบอลเจลีกนัดที่ ยี่สิบเจ็ด กันครับ ซึ่งมีการแข่งขันกัน สาม คู่ คู่แรกคาวาซากิฟรอนตาเล่เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส เสมอกับซากันโทสุไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และอุราวะเรสเสมอกับเกียวโตซังกะไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเจลีกกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นทางวิสเซลโกเบมี ห้าสิบสอง คะแนน ตามมาด้วยโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับ สาม อุราวะเรส สี่สิบหก คะแนน อันดับ สี่ นาโกย่าแกรมปัส สี่สิบหก คะแนน และอันดับ ห้า เซเรโซโอซาก้ามี สี่สิบห้า คะแนนครับ มากันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียงคู่เดียว และผลการแข่งขันเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ โดยจ่าฝูงเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมี สิบ คะแนน ส่วนบาเยิร์นมิวนิกตามมาเป็นอันดับ สอง ที่มี สิบ คะแนนเท่ากันครับ อันดับ สาม เป็นทางสตุตการ์ด หก คะแนน อันดับ สี่ อาเบไลซิก หก คะแนน และอันดับ ห้า ยูเนียนเบอร์ลินมี หก คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีก้าสเปนครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียงคู่เดียว และผลการแข่งขันเป็นทางราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเอาชนะอาลาเบสไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ มากันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียงคู่เดียว และผลเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้คาบ้านให้กับนีสไป สอง ประตูต่อ สาม ครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพกันต่อครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกัน สอง คู่ คู่แรก เฮาซิตี้เสมอกับโคเวนทรีซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเซาท์แฮมป์ตันแพ้คาบ้านให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกสกันครับ และผลการแข่งขันเป็นทาง เอฟ ซี ปอร์โตบุกไปเอาชนะอามาดอร่าไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลซาอุดีอาระเบียโปรลีกกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกัน สาม คู่ คู่แรกอัลไฟฮาแพ้อัลชบับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อัลฮิลาลถล่มเอาชนะอัลริยาดไปได้ หก ประตูต่อหนึ่ง และอัลคาลิดแพ้อัลฟาเตไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยอันดับหนึ่งเป็นอัลฮิลาลที่มี สิบหก คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองอัลอิติฮัดมี สิบห้า คะแนน อันดับสามอัลทาวอน สิบสาม คะแนน อันดับสี่อัลอาลี สิบสอง คะแนน และอันดับห้าอัลฟาเตมี สิบเอ็ด คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ